ทนายดังเคลื่อนไหวซัดเดือดครูไพบูลย์หลังโพสต์เอมิราเลิกแฟนหนุ่ม ล่าสุดนั้นทนายดังได้ซัดเดือดเคลื่อนไหวถึงครูไพบูลย์โพสต์ปมเอมิราเลิกกับแฟนหนุ่ม กลายเป็นดราม่าเมื่อครูไพบูลย์เคลื่อนไหวหลังเอมิราเลิกกับแฟนหนุ่มที่เพิ่งมั่น โดยครูไพบูลย์ได้โพสต์ข้อความ ความจริงมักจะจีรังยั่งยืน ความเท็จมักจะเปลี่ยนไปตามกาล ไทบ้านรู้ โลกต้องรู้ โพสต์อีกครั้งว่ากัมมุนา วัฏติโลโก สวรรค์มีตาฟ้ามีใจสงสัยไหมทำไม บักทนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตาปกป้องขนาดนี้ แต่สำหรับผมนะ สมเพชครับ เหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่ง กรรมรอเวลา อย่าไปย่านมันครับ ทนายผมเก่งกว่ามันครับ แต่บ่ปากครับ จัดเต็มเลยครับ หลูโตนน้อง ปป วงเล็บคู่มั่นเอมิราครับ หลังจากนั้นเอมิราก็สวนทันควันครูไพบูลย์ เธอได้โพสต์ข้อความว่าเดี๋ยวนะ กูเลิกกับผัว กูก็เลยกลายเป็นคนชั่วดิ สมองมี นี้เนาะ กูเลิกกันอาจจะไม่ได้เกลียดกัน แต่รู้ไว้กูเกลียดมึง ไผสิซั่ว คือมีให้ถามแน่ทอ กูเป็นเดือดเป็นร้อนจังนะ ถึงกูจะไม่มีผัว กูก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ ไม่เหมือนมึงเกาะผู้หญิงกิน หรือถ้าเป็นเมียมึงพิมพ์ กูสมเพชมึง ตื่นมาเจอผัวหน้าตาแบบนั้นไม่ต้องตกใจแย่เลยเหรอ มึงสองตัวไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของกู กูว่าจะปลงหลายครั้งละ แต่มาจองเวรกูตลอด สันดานต่ำจริงๆ ล่าสุดนั้นทนายดังได้ซัดเดือดเคลื่อนไหวถึงครูไพบูลย์ หลังโพสต์ปมเอมิราเลิกกับแฟน ทนายเก่งได้โพสต์ข้อความ ก็รู้อยู่ว่าอะไรมันจะชิบหายอะไรจะเจริญ ถ้าพี่ทำเหมือนน้อง นอกใจเมียเอากับเด็กในสังกัดพี่ก็ชิบหายเหมือนน้องสิ ไม่ต่ำซามคิดไม่ได้ ถามหาผู้หญิงที่มั่วและทั่วถึง ต้องถามมือกีตาร์ในตำนานนะ น้องมีหาง หรือจะให้ยื่นคำร้องตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ